สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านบ่าวนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปสั่นตอกครับไปเทสตอกให้ลูกค้าครับ ตอกคู่นี้พี่น้อง ครับ ไปเทสตอกให้ลูกค้าพี่น้อง ไปครับ สิหมานบ่ครับมื้ออื่นก็สิส่งให้ลูกค้าแล้วครับผม นะครับไปเบิ่งครับว่าสิหมานกันบ่ ไปครับผม ครับผมพี่น้อง ครับตอกหมานบ่าวนะทำงานอยู่เลยครับผม ครับตอกทำงานเลยพี่น้อง ครับมื้ออื่นที่ได้จัดส่งให้ลูกค้าครับ นี่นะครับ โศกๆมันๆทุกคนครับลูกค้า คนใดที่สั่งตอกไปก็ให้โศกๆมันๆนะครับเด้อ วันนี้บ่าวนามา อันนั่นให้แล้วครับ บ่าวนามาเจิมตอกให้แล้วครับก่อนส่งครับผมนะครับ เป็นตอกติวแล้วครับ บ่าวนะเจิมให้แล้วครับผม ครับสุกๆมันๆครับมื้ออื่นเดี๋ยวผมจัดส่งให้ครับผม สุกๆมันๆทุกคนครับ บ่าวนะว่าอยู่พี่น้อง หนูมันเป็นหยังมันค่อยอันนั้น หนูมันถือกบ่วงพี่น้องนี่ หนูถือกบ่วงขาดมา นี่โอ้ ถือกบ่วงมันขาดมาพี่น้องนี่ สมเพราะมันคือเขามันเขายากๆครับ แล้วก็เสียงมันดังแบบเกิดกาดเกิดกาดคือจังหนูเป็นหวัดนี่ครับ แต่บ่แม่น บ่นะบ่ได้สังเกตครับนี่ข้อถือกบ่วงเลยครับนี่ โอ้ ถือกลวดเขาเจ้ามาพี่น้องหมุนยุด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 มา ถือกบ่วงลวดขาดมาครับนี่แสดงว่า บ่าวนะว่ามันเป็นหยังมันคือเสียงดังกึดกัดกึดกัดมาบ่าวนะได้ยินเสียงมันมา ที่แท้มันถือกบ่วงเพิ่นขาดครับนี่ นี่ครับ ผู้ใดมาใส่บ่วงไว้บ่นะครับนี่ หนูขาดบ่วงมากครับ ครับมาเข่าตอกเบานะ สงสัยขาดมาแต่โดนแล้วแหละแต่หลายมือเลยพี่น้อง ไปครับผมไปต่อครับ ครับผมพี่น้อง คืนนี้ก็คือสิได้แต้มเดียวนี่แหละครับ คือสิได้แต้มเดียวแล้วครับผม เพราะว่าลมแห้งครับพี่น้องคืนนี้ลมแห้งหนูออกมา สี่หาตัวครับได้ยิงตัวเดียว ครับตอกคู่นี่แหละครับผมที่จัดส่งให้ลูกค้ามืออื่นครับ ได้ตัวเดียวนะครับเพราะว่า หนูออกมาสี่หาตัวครับ ยิงบ่ถือตัวหนึง แล้วก็ ตัวมีอันมีแต่ตัวใหญ่ๆครับออกมาครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆออกมาพี่น้องเลยได้ยิงตัวเดียว ครับเห็นออกได้ยิงตัวเดียวก็ที่เหลือก็แล่นออกมาก็ ขึ้นปืนว่าท่านยิงบ่ถือครับผม ขึ้นปืนเลยแล้วก็ยิง ยิงบ่ถือ ครับ ออกมาสี่หาตัวครับพี่น้อง ได้ยิงสองตัวได้ตัวหนึ่งครับ นะครับมือที่จัดส่งให้ลูกค้าครับผม ผู้ใดได้ไปก็โศกๆมันๆนะครับเด้อ บ่าวนาแต้มสีไปให้แล้วครับ โศกๆมันๆครับผม คืนนี้บ่มีอย่างไรครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจบ่าวนาเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คืนนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ